สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel บัวขาวควงนายาเนช ผ่านตาชั่งฉลุย เตรียมประลองฝีมือคิกบ็อกซิ่งศึก RWS วันที่ 2 ธันวาคมนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 บัวขาวบัญชาเมฆสุดยอดกำปั้นขวัญใจชาวไทย และนายาเนช ไอซ์มาน นักชกจากประเทศสเปน เชื้อสายคองโก ผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อย พร้อมขึ้นสังเวียนประลองฝีมือในกติกาคิกบ็อกซิ่งศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ RWS วันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้ ถ่ายทอดสดทาง Workpoint ช่อง 23 ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้บัวขาวยอมรับว่าไฟท์ RWS ในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ อาจจะเป็นการชกคิกบ็อกซิ่งที่ไทยเป็นครั้งสุดท้าย เพราะตัวเองต้องการที่จะเบนเข็มไปแสวงหาความท้าทายใหม่ๆ จากการต่อสู้ประเภทอื่น ขอทุ่มเทให้ไฟท์นี้อย่างเต็มที่ จะไม่ทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวังอย่างแน่นอน สำหรับศึก RWS Legend of ราชดำเนินวันที่ 2 ธันวาคมนี้ ชมการถ่ายทอดสดได้ทาง Workpoint ช่อง 23 รวมทั้ง YouTube Workpoint Official และ Facebook Workpoint Entertainment และยังมีการถ่ายทอดสดทาง DAZN บริษัทสตรีมมิ่งคอนเทนต์กีฬายักษ์ใหญ่ โดยจะมีการถ่ายทอดสดไปกว่า 200 ประเทศ และเขตการปกครองทั่วโลก อย่าพลาดชมกันนะครับ